สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP พิเศษครั้งที่ 166 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร 0969026829 ID Line 0967240203 นะครับ ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ บูชาองค์ละ 400 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกนะครับ เย็นนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะครับ องค์แรกนะครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับ ดูครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมหูปะไหลเลยนะครับ หูปะบ่าเลยนะ อันนี้เป็นของวัดระฆังนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ แรกนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ องค์แรกนะครับ บูชา 400 นะครับ ต่อมาองค์ที่ 2 นะครับ องค์ที่ 2 ลงชาติปิดทองเก่านะครับ พระมีลงชาติเก่ามานะครับ นี่ครับ นี่ครับชาติเก่าๆเลยนะครับนะ ต่อมาองค์ที่ 3 นะครับ นี่ครับองค์ที่ 3 นะครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับ มีเม็ดมวลสารซุ้มกอด้วยนะครับ ชัดเจนเลยนะครับพระเก่ามากเลยครับ เอานี้เบอร์ 3 นะครับ เนื้อหาเก่าเลยนะครับ ต่อมาองค์ที่ 4 นะครับ องค์ที่ 4 นะครับ องค์นี้ครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ๆครับ นี่ครับ โอ้โหองค์นี้เก่ามากเลยครับ นี่ครับองค์ที่ 4 ครับองค์นี้ครับ ต่อมาองค์ที่ 5 นะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่มีลักน้ำหมากนะครับ องค์ที่ 5 นะครับ นี่ครับองค์ที่5นะครับ ต่อมาองค์ที่6นะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมสภาพแบบสวยเลยครับ อันนี้เป็นพระกุเก่านะครับกุเก่าบางขุนพรหมนะครับ ต่อมาองค์ที่7นะครับบูชาองค์ละ400นะครับต่อมาองค์ที่7เป็น องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ โองค์นี้สวยเลยครับมีรอยปูไต่ด้วยนะครับ ต่อมาองค์ที่8นะครับ เป็นพิมพ์ JD นะครับ เป็นพิมพ์ JD โยนะครับ ครับเป็นพิมพ์ JD นะครับมีรอยปูไต่นะครับ นี่ครับเบอร์8นะครับ ต่อมาเบอร์9นะครับ เบอร์9สมเด็จพิมพ์ใหญ่ลงรักนะครับถักเชือกนะครับ เก่ามากเลยนะองค์นี้นะอยากจะแกะเหลือเกินว่ะพี่ อยากแกะว่ะ แต่เก่ามากเลยนะพี่ลงรักถักเชือก ถักลวดมานะลวดเก่าเลยครับ นี่ครับเบอร์9นะครับ ต่อมาเบอร์10นะครับเบอร์10นี่เป็นพิมพ์ปกโพวัดระฆังนะครับ โอ้โหดูครับมวลสาร นะครับเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ ของสมเด็จโตนะครับ นี่ครับ ต่อมาองค์ที่11นะครับ นี่ครับองค์ที่11นะครับ สวยเลยครับองค์ที่11เนี่ยนะครับ ต่อมาองค์ที่12นะครับ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับรักน้ำหมากนะครับ นี่ครับเป็นลักน้ำหมากนะครับ เบอร์12นะครับ ต่อมาเบอร์13นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ลงชาติเก่ามาเลยนะครับชาติเก่านะครับ นี่ครับ นี่ครับเบอร์13นะครับ ต่อมาองค์14นะครับเบอร์14เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับดำๆนี่เป็นลักเก่านะครับ เป็นธรรมชาติของ สัจธรรมนะครับ นะครับตามกาลเวลาครับ นี่ครับโอ้โหองค์นี้เก่ามากเลยนะครับ นี่ครับเก่ามากนะพี่องค์นี้นะผมมองว่าองค์นี้นะเก่ามากเลยนะครับ หลักการสังเกตความเก่าของพระสมเด็จนะครับ อันดับแรกนะครับอันนี้เป็นทริคนะทริคสำหรับผมนะ จับขึ้นมาเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ แต่ เนี่ยครับเห็นไหมจับขึ้นมาปุ๊บจะเห็น เนี่ยซุ้มครับจะแกร่งนะซุ้มจะแกร่งแล้วก็จะเป็นลายคล้ายลายป้องอ้อยนะครับ เห็นไหมลายพาดเป็นลายป้องอ้อยป้องอ้อยนะครับ อันนี้ก็ดูได้เฉพาะ เนื้อที่แกร่งนะครับเพราะว่าแต่ละวาระการสร้างเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่การผสมแต่ละครก นะครับไม่เหมือนกันนะครับ พระสมเด็จเนี่ยมีการสร้างมาตั้งแต่รัชกาลที่3จนมาถึงรัชกาลที่5นะครับ นะครับในการสร้างแต่ละครั้งเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหม ดูครับนี่ความแกร่งเนี่ยครับดูครับเห็นไหม นี่เขาจะแกร่งนะครับองค์นี้มีเส้นบังคับพิมพ์ด้วยครับเนี่ย นะครับอันนี้ตัดชิดนะตัดชิดเลย นะครับอันนี้เขาเรียกว่าคราบนะครับเนี่ยเขาเรียกคราบ แคนไซต์นะครับ คราบแคนไซต์นะครับเป็นคราบปฏิกิริยาจากปูนเปลือกหอย นะครับ ผสมน้ำมันตังอิ้วนะครับเกิดปฏิกิริยาแบบนี้นะครับ เขาเรียกคราบแคนไซต์นะครับ เป็นหลักการของทางวิทยาศาสตร์นะครับ เบอร์15นะครับ ต่อมาเบอร์16นี่ครับอันนี้จะเป็นยุคปลายนะครับยุค ปี 2400 นะครับเนี่ยยุคเนี้ยนะครับ ซึ่งมวลสารจะน้อยนะครับแต่พิมพ์เนี่ยชัดเจนพิมพ์สวยนะครับ เห็นไหมครับพิมพ์สวยพิมพ์ชัดเจนครับ เห็นไหมครับพิมพ์สวยพิมพ์ชัดดีครับ อันนี้เป็นยุคปลายนะครับ เส้นจีวรเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้เป็นยุคปลายนะครับ เบอร์16สมเด็จยุคปลายครับ ต่อมาเบอร์17นะครับ พิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแกร่งนะครับ ครับอยู่ที่ความชอบนะครับพี่นะ พระสมเด็จนะครับ ไม่มีเขาเรียกว่า ไม่มีใครเก่งไปกว่าใครนะครับ อยู่ที่ความชอบ นะครับอยู่ที่ความชอบล้วนๆเลยนะครับพระสมเด็จเนี่ยนะครับ นี่ครับไม่มีใครเก่งไปกว่าใครนะครับแล้วก็ไม่มีใครเกิดทัน นะครับไม่ว่าจะเป็นเซียนเล็กเซียนใหญ่เซียนน้อยเซียนภูธรเซียนในเมือง เซียนบนห้างทุกเซียนในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ไม่มีใครเก่งไปกว่าใครนะครับอยู่ที่ความชอบ อยู่ที่ตัวเรานะครับ อยู่ที่ความชอบอยู่ที่ตัวเรานะครับอยู่ที่ แรงศรัทธานะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญในการเล่นพระสมเด็จนะครับ สิ่งสำคัญในการเล่นพระสมเด็จคือ1นะครับต้องมีแรงศรัทธาต่อองค์ สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ นี่ครับอันนี้องค์ที่18นะครับ ไม่มีใครที่จะ เก่งไปกว่าใครนะครับนะ นี่ครับอยู่ที่ความชอบนะครับ นี่ครับโอ้โหแต่องค์นี้ผมชอบนะ ถ้าพี่เอาตามที่ผมชอบเนี่ยนะครับ คือเราเนี่ย เล่นพระสมเด็จเนี่ยอยู่ในทิศทางเดียวกันนะครับนะ มีหลายอย่างครับพี่นะ บางคนก็เล่น ผมเคยเจอนะพี่อันนี้ผมขอพูดหน่อยผมเคยเจอนะพี่นะ ผมก็ไม่รู้เขาดูยังไงนะครับใน YouTube นี่แหละ เขาบอกนะอันนี้ผมไม่ได้ว่าเขานะผมก็ไม่รู้ว่าเขารู้ได้ยังไงว่าไอ้ตรงนี้เขียนว่าสมเด็จตรงนี้เขียนอะไรอะไรเนี่ยผมเคยดูอยู่นะผมเคยเข้าไปดูอยู่ ด้านหลังจะมีเขียนว่าสมเด็จโตเป็นลายทรงลายเซ็นอะไรเนี่ย ว่าเป็นเนี่ยเห็นไหมเป็นนี่ตาแข็งอย่างนี้เห็นเป็นเงาเป็น ลายเซ็นเห็นเป็นชื่อเห็นเป็นอะไรเงี้ยผมไม่นึกไม่ออกนะว่าเขาดูยังไง นะครับเขาอาจจะมีความรู้จริงๆก็ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ ถึงขั้นว่าตะแคงมาเห็นเป็นลายเซ็นเห็นเป็นลายน้ำ อะไรเงี้ยผมไม่รู้นะแต่ผมเห็นเขามีเหมือนกันนะ มีเหมือนกันนะ ไอ้มีจริงหรือไม่มีจริงผมไม่รู้นะแต่ว่า ผมเห็นคนใน YouTube เนี่ยว่าเขามาไลฟ์แล้วก็ให้ FC เขาดูนะครับนะ แต่ผมไม่รู้นะว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ แต่มันก็อาจจะมีนะครับเพราะว่า มันอยู่ที่คนศึกษาด้วยนะครับ อย่างเราไม่ได้ศึกษาเราก็ ไม่เห็นไม่รู้นะครับ ถึงบอกว่าของแบบนี้ไม่มีใครเก่งกว่าใครนะครับอยู่ที่การศึกษา อยู่ที่ความชอบไปด้วยนะครับ นะครับผมก็ได้มาแบบนี้บ้านๆนะครับ มาให้พี่ๆดูนะครับอันนี้เป็นเบอร์19นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ เป็นบางขุนพรหมนะครับองค์นี้นะเป็นบางขุนพรหมนะครับ ชอบองค์ไหนก็ปิดได้เลยนะครับ400นะครับต่อมาครับเบอร์ที่20ครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จกุเก่านะครับสมเด็จกุเก่านะครับ นี่ครับเบอร์20นะครับ ชอบแบบไหนก็เอาตามที่เราเข้าใจแบบนั้นนะครับเพราะว่า มันอยู่ที่ความชอบนะครับในพระสมเด็จเนี่ยนะครับไม่มีใครเกิดทันนะครับ อยู่ที่แต่ละท่านแต่ละคนนะครับเรียนรู้ นะครับมาแบบไหนนะครับ เนี่ยครับ ไม่ต้องเชื่อใครครับนะเชื่อในใจเราเชื่อในความรู้สึกของเรานะครับ เพราะว่าไม่มีใครเกิดทันนะครับไม่ว่าจะเป็นเซียนเล็กเซียนใหญ่เซียนบนห้างเซียนในเมือง นะครับ นี่ครับองค์นี้องค์ที่21นะครับองค์นี้เขาเรียกพิมพ์ลุงพุทธนะครับ แบบนี้น่าจะมีองค์เดียวนะครับสำหรับวันนี้นะสวยมากเลยครับ เนี่ยครับรอยเฉือนรอยปาดด้วยตอกเห็นไหมครับก็เป็นลักษณะแบบโบราณนะครับ นี่จะเป็นเนื้อออกเนื้อคล้ายๆเนื้อสังขยาเลย เนื้ออะไรไม่ใช่เนื้อสังขยาเรียก เนื้อฟักทองนะครับเนี่ย เป็นพระที่สวยมากเลยครับพิมพ์ลุงพุทธเนี่ยครับ ต่อมาเบอร์ที่22นะครับอันนี้เป็นพิมพ์เสียดมนะครับ นี่เป็นพิมพ์เสียดมนะครับตรงนี้มีลักเก่าๆด้วยครับ นี่ตรงนี้ครับนี่เป็นเนื้อหนึกนุ่มนะครับ มีหลายโซนนะครับสำหรับเนื้อพระสมเด็จจะมีหลายโซนนะครับ เนื้อหนึกนุ่มเนื้อหนึกแกร่ง เนื้อแก่หิน นะครับเนื้อมวลสารนะเนื้อก้นคก หลังสังขยา หลังกาบหมากโอ้โหเยอะครับ นะเยอะมากครับ ต่อมาเบอร์23ครับตรงนี้ จะมีคราบลักด้วยนะครับ มีคราบลักเก่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อยู่ที่ความชอบครับสำหรับคนชอบลักเก่าก็ ติดได้เลยนะครับเนี่ยเก่าๆแบบนี้ครับ นี่ครับ ต่อมาครับเบอร์24ครับนี่เป็นพิมพ์ JD ครับองค์นี้พิมพ์ JD เก่าดีครับองค์นี้เก่าเลยครับ เนี่ยส่องมาปุ๊บรู้เลยครับเก่าแบบเนี้ย เก่ามากๆเลยครับแบบนี้นะ พิมพ์ JD นะครับเบอร์24นะครับ นี่ครับเป็นเบอร์24นะเนื้อแก่ตังอิ้วด้วยครับ ด้านหลังก็เป็นรอยกดนิ้วมือนะครับเนี่ยเป็นเห็นเป็นนิ้วมือเลย นี่ครับเบอร์24ต่อมาเบอร์25นะครับ นี่ครับเบอร์25นี่จะเป็นบางขุนพรหมนะครับเนี่ย พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับเอาตามความชอบเอาตามที่เราเข้าใจนะครับ นี่ครับไม่มีใครเกิดทันนะครับ ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับพี่ๆต่อมาเบอร์26นะครับนี่ครับ นี่ครับ เนื้อแกร่งมากเลยครับตรงนี้ครับ นี่ครับ หลังเป็น JD นะครับ เบอร์26นะครับ ต่อมาเบอร์27นะครับ นี่พิมพ์อะไรดูนะ นี่ถ้าจะเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อฟูเป็นฟองเต้าหู้เลยครับ เป็นกุเก่าครับ นะครับถ้าพลิกด้านหลังมาไม่มีตายางเนี่ยนะครับ เป็นกุเก่าทั้งหมดนะครับ กุเก่านี่ก็คือว่า ก่อนปี 2500 นะครับมีการ ตกพระในเจดีย์นะครับเขาเรียกกุเก่าทั้งหมดเลยนะครับพระที่ไม่มีตายางที่ออกเป็นบางขุนพรหมนะครับ กุใหม่จะมีตายางทุกองค์นะครับ นี่ครับ เบอร์27นะครับต่อมาเบอร์28นี่เป็นวัดระฆังนะครับเบอร์28นะครับ สวยๆเลยครับพี่ๆ มวลสารเม็ดใหญ่นะครับ ต่อมาเบอร์29นะครับ นี่ครับเบอร์29นะครับ นี่ครับเบอร์29นะครับตรงนี้นะ รับน้ำหมากนะครับ ต่อมาเบอร์30ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมครับ นี่ครับเก่าเลยครับพี่ นี่ครับเก่าเลยครับ นี่ครับต่อมาเบอร์31นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับพี่ๆครับ นี่โอ้โหนี่จะเป็นมวลสารก้นครกเลยนะครับ ต่อมาเบอร์32นะครับ องค์สุดท้ายนะครับสำหรับ EP นี้ จะเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ กุเก่าครับ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมครับ เนื้อฟองเต้าหู้เลยครับเนี่ย เนื้อระเบิดเลยนะครับเห็นไหม สุดเป็นฟองเต้าหู้เลยครับ นี่ครับ นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ อย่าลืมทักมานะครับ เบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมทักไลน์นะครับ ติดต่อผมก็ 0969026829 นะครับ EP นี้บูชาองค์ละ 400 บาทนะครับ สนใจปิดได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ